พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ นำประชาชนชาวสมุทรสาคร ร่วมปลูกต้นไม้ ปล่อยสัตว์น้ำ สร้างจิตสำนึก จิตอาสาพัฒนาพุทธมณฑลสมุทรสาคร สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานในพิธีร่วมกับจังหวัดสมุทรสาคร สมาคมชาวสมุทรสาคร ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร นำประชาชนชาวสมุทรสาครเข้าร่วมในโครงการจิตอาสาพัฒนาพุทธมณฑลสมุทรสาคร สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ โดยภายในงานนี้มีผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ภาคีเครือข่าย เอกชน ข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนประชาชนจิตอาสารวมกันกว่า หนึ่งพัน คน เข้าร่วมโครงการอย่างพร้อมเพรียง ณ พุทธมณฑลสมุทรสาคร สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ตำบลอำแพง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้กล่าวว่ากิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้สมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ จัดโครงการดังกล่าว เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบันซึ่งทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระราชบิดา ภายในงานมีกิจกรรมหลายอย่างประกอบไปด้วย หนึ่ง กิจกรรมปลูกต้นไม้ หนึ่งพัน ต้น ประกอบด้วย ต้นชมพูพันทิพย์ ต้นเหลืองปรีดียาธร และทองอุไร เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สอง กิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ซึ่งประกอบไปด้วย ปลากระพงน้ำจืดจำนวนกว่า สี่พัน ตัว นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ยังกล่าวอีกว่า กิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้นับเป็นการจัดกิจกรรมจิตอาสาของสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สิบสอง โดยที่ผ่านมารวมถึงครั้งนี้ได้ปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า สองหมื่นเก้าพัน ต้น และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปลา สี่แสนสองหมื่น ตัว ปูจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านตัว เพื่อสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ ซึ่งสมาคมจะดำเนินกิจกรรมลักษณะนี้อย่างต่อเนื่อง ให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทุกจังหวัดภาคใต้ และจะขยายกิจกรรมไปยังภาคอื่นทั่วประเทศไทย อีกทั้งครั้งนี้ทางสมาคมได้ร่วมกันมอบอุปกรณ์การเรียน และอาหารแห้งสำหรับเด็กจำนวน ห้าสิบ ชุด ให้แก่ศูนย์เด็กเล็กทีปังกรการุญยมิตร อบต.อำแพง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครต่อไป